แม่จริงๆ
อยากเบิ่งคลิปเจ้าของเว้ยเป็นไง
เดี๋ยวให้เบิ่ง
โอเค
คลิปนี้มึงอยากหัวได้ปะ
หัว
หัวไม่
รอเอง
ดวงตะวันลับลาจากบรรดาที่ตัวติด ดวงตะวันลับลา จากเวลาที่คุ้นจริงฉันเพราะฉันอยากจะดูแลเธอไม่ไกลนั้น
ก็หัวดังเป็ก
จะดูแลเธอไม่เปลี่ยนเปลี่ยน เป็นหน้าสุดท้ายของปลาที่ถึง ปีนี้ซ้ำมาเกือบทั้งปี
เย้
แนว แนวอาบน้ำแบบง่ายๆนะจ๊ะสั่นหัวก็หลุดแล้วนะจ๊ะสั่นหัวก็หลุดแล้วนะจ๊ะไม่ต้องทำนี้ยากๆเลยนะจ๊ะส่วนหมอนี่จ๊ะก็ใส่กระโปรงแดงขี้หมานะคะ
หัว